กราฟเริ่มจะเทลงมาแล้วนะครับมีการอยากขึ้นมาเราก็กดออเดอร์ลงเห็นไหมครับว่าจังหวะที่กราฟมันมีการยืดขึ้นมาหน่อย เราก็กดลงเห็นไหมครับมันก็ win เลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาเทรดกราฟ 5 วินาที เป็นโหมด Blitz นะครับ กราฟ Blitz เนาะที่เป็นโหมดใหม่นะครับที่ทาง 8xTrade นะครับมีเพิ่มมาให้เราเทรดเนาะจะเป็นการเทรดไวและจบไวมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยใช้เทคนิคไหนในการเทรดกราฟ 5 วินาที ซึ่งมีความไวมากเลย โอเค ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ และใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับ และผมมีกลุ่มสอนเทรดฟรีนะครับ สามารถเข้ามาเรียนรู้และเทรดทำกำไรไปพร้อมโค้ชได้เลยนะ มีไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เป็นไลฟ์9รอบต่อสัปดาห์เลยนะครับ โอเคครับสำหรับการเทรดกราฟ 5 วินาทีนะครับ จะเป็นการเทรดกราฟที่มีความไวมากนะครับผม เพื่อนๆต้องฝึกฝนให้ชำนาญนะครับก่อนที่จะใช้งานจริงนะครับ โดย indicator ที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็น indicator อยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว ZigZag กับตัว EMA นะ ถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ยังไม่รู้ว่าเทรดยังไงนะครับ สามารถกดลิงก์ด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อไปเรียนรู้ก่อนนะครับว่ามันเทรดยังไงนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มการตั้งค่า indicator เพิ่ม indicator เข้ามาในกราฟกันเลยนะครับ การเทรดกราฟ 5 วินาทีนะครับ เพื่อนๆเนี่ยต้องไปเข้าที่โหมดใหม่ก่อนนะครับ ให้มากดที่บวกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ option แล้วมาอยู่ที่โหมด Blitz นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นคู่ที่สามารถเทรดได้ทั้งหมดเลย เพื่อนๆก็เลือกมา 1 คู่นะครับ ผมจะเลือกเป็น EU นะครับ EU ขึ้นมาเนาะ อย่างนี้ โอเค เราก็จะมาตั้งค่าตรงตัวแท่งเทียนตรงนี้นะครับ ประเภทเนาะ กดขึ้นมาได้เลย ผมเนี่ยจะใช้เป็นแท่งเทียนแบบไฮเกนอาชินะครับ อันนี้ก็กดใช้งาน แล้วกราฟเนี่ยเราจะเลือกแท่งละ 5 วินาที โอเค ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตัว indicator ที่ผมใช้ 2 ตัวนะครับ ให้มาที่ยอดนิยม แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ จะเห็นเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะ ผมเนี่ยจะใช้เส้นค่าเฉลี่ย 100 นะครับ โดยใช้เป็นตัว EMA นะครับ แล้วผมจะเซตเป็นสีเขียวนะ แล้วผมเลือกความหนาเนี่ยสูงสุดเพื่อจะได้เห็นเส้นได้ชัดขึ้น เสร็จแล้วกดสมัครใช้งาน เห็นไหมครับว่าผมเนี่ยจะได้เส้นสีเขียวเข้ามาในกราฟแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมจะใช้เครื่องมืออีกหนึ่งตัว มาที่ตัวชี้วัดเหมือนเดิม มาพิมพ์ค้นหาตรงนี้นะครับ ZIG นะครับ ZAG Zigzag นะครับ Zigzag กดขึ้นมาได้เลย ตรงนี้นะครับผมก็จะใช้ค่า1นะครับ ค่า 1 คือค่ามาตรฐานเลย ส่วนสำหรับสีนะครับ ผมจะปรับให้มันดูง่ายนะครับ ผมก็เลยจะปรับเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองทั้ง2อันเลยนะ แล้วผมก็ความหนาเนี่ยจัดไปเต็มคาราเบลนะครับ เสร็จแล้วกดสมัครใช้งาน โอเคเนี่ยเราก็จะได้เครื่องมือนะครับที่จะใช้ในการเทรดกราฟ 5 วินาทีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการกดขึ้นกดลงกันนะครับ เงื่อนไขในการเข้า buy นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ แท่งเทียนนะครับ ต้องอยู่บนเส้น EMA 100 นะครับ อยู่บนเส้นแบบนี้นะครับ เราก็จะมองว่าตอนนั้นนะครับกราฟเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ วิ่งขึ้น เนื่องจากตัวกราฟเนี่ยมันวิ่งอยู่บนตัวเส้น EMA 100 นะครับ เราก็จะมองเล่นขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ให้ดูที่ตัว Zigzag นะครับ ให้ดูที่ตัว Zigzag นะ Zigzag เนี่ยมันต้องเป็นเส้นที่วิ่งอยู่มาทำ low ด้านล่างนะครับ เส้นตรงนี้ยังไม่วิ่งขึ้นมานะครับ ให้มันมีแค่เส้นข้างล่างวิ่งลงอย่างนี้นะครับ ให้จุดต่ำกว่าตัวเส้น EMA 100 นะ เส้น Zigzag นะครับ ต้องชี้อยู่ด้านล่างแบบนี้ เราถึงจะเล่นซื้อขึ้นกันนะครับ ถ้าตัวเส้น Zigzag เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ อยู่ด้านบนอย่างนี้แล้ว เราจะไม่เข้าเล่นขึ้นกันนะครับ เราจะรอให้แค่ Zigzag เนี่ยอยู่แค่ด้านล่างแบบนี้ ต่อมานะครับ เราก็จะมีการเข้าออเดอร์ที่ตัวแท่งเทียนในการซื้อขึ้นนะครับ รอจังหวะกราฟย่อแล้วเราก็จะซื้อขึ้นในแท่งสีฟ้านะครับ ถ้าเป็นแท่งเล็กๆนะครับ เราจะไม่ค่อยเข้าเล่นนะครับ เราจะรอให้เป็นแท่งใหญ่ๆนะครับ แท่งใหญ่ๆเนี่ยเราก็รอกราฟย่อกดขึ้น กราฟย่อกดขึ้นตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับการซื้อขึ้นของตัว buy 5 วินาทีนะครับ เงื่อนไขในการซื้อลงนะครับ เงื่อนไขข้อที่1เนาะ แท่งเทียนเนี่ยต้องอยู่ใต้เส้นของตัว EMA 100 นะครับ เส้นสีเขียวของเรานี่เอง ต่อมานะครับ Zigzag นะครับ ต้องอยู่ด้านบนแบบนี้เนาะครับ Zigzag ต้องอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ยังไม่ต้องวิ่งลงมาเนาะ ให้ดูแค่ตัว Zigzag เนี่ยที่มันยังวิ่งขึ้นอยู่แค่อยู่ตรงนี้นะครับ เส้นยังไม่ลงมาอย่างนี้ เราถึงจะเล่นซื้อลงนะครับ รอจังหวะแท่งใหญ่ๆ เราก็ซื้อลงนะครับ รอมันย่อดีดขึ้นไปเราก็ซื้อลงซื้อลงแบบนี้นะครับ แท่งใหญ่ๆเงี้ยก็เล่นนะครับ ถ้ามันเกิดแท่งสีฟ้าเนี่ยเราก็พอแล้วนะครับ เราจะมาเล่นตอนมันไหลเป็นเทรนลงมาอย่างนี้นะครับ เป็นแท่งใหญ่ๆเรียงกันอย่างเงี้ย เราจะมีโอกาสทำกำไรสูงได้กว่าช่วงด้านล่างที่มันเป็น sideway แบบนี้นะครับ จะมีฟ้าแดงฟ้าแดงเงี้ย เราจะไม่เข้าเล่นเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเงื่อนไขการ buy การ sell นะครับ ก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวผมทวนให้อีกครั้งนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยในการที่จะซื้อขึ้นแท่งเทียนต้องอยู่บนเส้น EMA 100 นะครับ Zigzag ต้องอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วเราก็เตรียมตัวกดขึ้นสำหรับเงื่อนไขในการซื้อลงแท่งเทียนเนี่ยต้องอยู่ใต้เส้น EMA 100 Zigzag อยู่ด้านบนนะครับ แล้วเราก็เตรียมตัวกดลงกัน โอเคครับ ไปดูตัวอย่างจริงที่ผมเทรดกันได้เลย เห็นไหมครับว่าตัวแท่งเทียนนะครับ มีการวิ่งอยู่ใต้เส้น EMA 100 นะครับ แสดงว่าตอนนี้ก็คือจะเป็นเทรนขาลง เราก็จะเน้นกดลงนะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตัว Zigzag เนี่ยหางของมันเนี่ยมีการชี้อยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ เราก็ ทำการซื้อลงได้นะครับ เห็นไหมครับว่าแท่งเทียนนะครับ ตอนนี้มันเป็นแท่งใหญ่นะครับ แท่งใหญ่เนี่ยผมก็จะเน้นกดลงนะครับ รอจังหวะมันกราฟดีดย่อขึ้นมาหน่อยนึง แล้วผมก็จะเล่นลงนะครับผม โอเคครับ ไปลุยกันเลย ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยมีการหยักขึ้นไปนะครับ แล้วผมก็กดลงมานะครับ ก็ปิดชนะไปสวยๆนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์แรกนะครับที่ผมเข้าเทรดนะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูออเดอร์ต่อไปกันนะครับรอจังหวะนะครับที่กราฟเนี่ยมีการดีดกลับย่อขึ้นมานะครับ เนื่องจากเป็นแท่งแดงใหญ่ๆนะครับกราฟย่อมาเนี่ยเราก็จัดนะครับ จัดซื้อลงไปนะครับ โอเคก็ชนะสวยๆนะครับตรงนี้เห็นไหมมันเริ่มเป็นแท่งฟ้าเล็กๆแล้ว เราก็จะรอก่อนนะครับ ให้มันเกิดเป็นแท่งใหญ่ๆ เราถึงจะเข้ากันนะครับ ถ้าเป็นกราฟเล็กๆอย่างเงี้ยเรายังไม่เข้า เราจะรอจังหวะที่กราฟเนี่ยมันมีการวิ่งแรงก่อนนะครับก็เตรียมตัวกราฟเริ่มจะเทลงมาแล้วนะครับมีการหยักขึ้นมา เราก็กดออเดอร์ลง เห็นไหมครับว่าจังหวะที่กราฟมันมีการยืดขึ้นมาหน่อย เราก็กดลง เห็นไหมครับ มันก็ win เลย ไวมากเลยนะครับ 5 นาทีนะครับ เราก็จะจัดกันต่อนะครับ กราฟมันยังไหลดีนะครับ เราก็จัดกันต่อลงไปนะครับ อีก1ไม้นะครับ ก็ปิดชนะกันมาสวยๆ กำไรกันไวมากเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันไหลเป็นเทรนดีเลยนะครับ เราก็จะรอจังหวะที่กราฟย่อลงมาปุ๊บนึง แล้วเราก็จะเข้านะครับเนี่ยเรารอแท่งเทียนอยู่นะครับ ไหลดีมากเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เทรดเพลินเลยนะครับ ในการซื้อลง เราจะรอจนกว่าซิกแซกนะครับ จะวิ่งลงมาด้านล่างนะครับ เราถึงจะพอนะครับ หรือถ้าเราแพ้ในคู่นั้นเราก็จะเปลี่ยนคู่เทรดอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ win กันอย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยมันไหลลงมาดีนะครับ ไหลลงมาดีอ้าวโอ้โห จังหวะนี้นะครับ กราฟเปลี่ยนแนวแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราก็มีการแพ้แบบนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนคู่เทรดกันนะครับ แสดงว่าตอนนี้กราฟคู่นี้ ก็มีแรงซื้อกลับมาแล้วนะครับ แรงซื้อกลับมาแล้ว เห็นไหมครับว่าเส้นซิกแซกเนี่ยลงมาด้านล่างแล้วนะครับ เราจะเทรดกันคู่นี้ไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องเปลี่ยนคู่ใหม่ในการเทรดเนาะ อันนี้เห็นไหมครับซิกแซกก็อยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้เนาะ แล้วก็เตรียมตัวกดลงนะครับ แท่งใหญ่ๆยาวๆ โอ้โห ลงมาติดด้านล่างนะครับ ไม่ไล่นะครับ แท่งนี้ก็ปิดไปสวยๆ win ไปนะครับสำหรับ EU ในการซื้อลง ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ อ้าว ไหลแรงอย่างนี้เราก็จัดกันต่อนะครับ ก็ win กันอย่างต่อเนื่องนะครับผม โอเค ช่วงนี้กราฟไหลลงดีมากเลยนะครับผม อันนี้นะครับคู่ USD CHF นะครับ เป็นคู่ที่ผมเป็นการเข้าพลาดเนาะ เพราะว่าไอตัว Zigzag นะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็ลงมาอยู่ใต้เส้น EMA 100 แล้วนะครับ จริงๆก็ไม่ควรเข้าแบบนี้นะ จะให้ควรเข้าตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ ที่เส้น Zigzag เนี่ยมันมีการอยู่ด้านบนของตัว EMA 100 นะครับ ถ้ามาเข้าไปปลายอย่างเงี้ย โอกาสที่จะพลาดเนี่ยก็สูงนะครับ อันนี้ก็ให้เป็น case study นะครับ ว่าการที่เรามาเข้าในจังหวะที่มันไม่ค่อยสวยเนี่ย มันก็มีโอกาสแพ้แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าตัวแท่งเทียนนะครับมีการเนี่ยวิ่งขึ้นไปบนตัวของ EMA 100 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็มองว่ากราฟเนี่ยจะมีการวิ่งขึ้นนะครับ แล้วเห็นไหมครับว่าตัวของ ZigZag นะครับว่ามันอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ใต้เส้น EMA 100 นะครับ ก็เป็นตัว confirm นะครับที่เราจะซื้อ ออเดอร์ buy เป็นออเดอร์ขึ้นกันนะครับ เราจะรอให้จังหวะแท่งเทียนนะครับ มีการย่อลงมานะครับ แท่งเทียนย่อลงมานะครับ และเราเนี่ยก็จะทำการกดขึ้นนะครับ รอจังหวะเนาะเนี่ยกราฟย่อลงมาแล้วนะครับ เราก็เปิดออเดอร์ขึ้นนะครับ แล้วมันก็ปิดชนะไปสวยๆสำหรับไม้สุดท้ายเป็นออเดอร์ที่ 10 ของเรานะครับ เห็นไหมครับว่าเราเนี่ยมีการเทรดทั้งหมดเนี่ย 10 ไม้นะครับ เรามีการชนะไป 8 ไม้นะครับ เราแพ้ไป 2 ไม้เนาะ เห็นไหมครับ จังหวะที่ผมเทรดคู่ UJ เนี่ยมันมีการชนะติดกันถึง 5 ไม้เลยนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันมีการไหลดีนะครับ เราก็เลยเข้าออเดอร์ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วมันมาแพ้ไม้สุดท้ายใช่ไหมครับ ผมก็เลยเปลี่ยนคู่เทรดเลย เนื่องจากพอมันแพ้แล้วเนี่ยเหมือนกราฟเนี่ยมันหมดแรงแล้วนะครับ กราฟเนี่ยมันจะเป็น sideway ถ้าเราไปเทรดต่อเนี่ยเราก็จะมีความเสี่ยงนะครับที่มันจะเกิดแพ้ติดๆกันได้นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนไปเล่นคู่ใหม่นะครับ อย่างเป็นคู่ EU นะครับ EU ในการกดลงนะครับ ก็ไหลลงนะครับ ก็ชนะไป 2 ออเดอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเทรดคู่ USD CHF นะครับ คู่ที่ผมเทรดแล้วมันเงื่อนไขอะตัว Zigzag อะมันไม่ได้เข้าเงื่อนไข ก็ทำให้ผมเนี่ยเทรดเสียนะครับ แล้วไม้สุดท้ายเนี่ยก็เป็นคู่เมื่อกี้เนาะ ก็เป็น EUR GBP นะครับ ก็เป็นการซื้อขึ้นนะครับ ซื้อออเดอร์ขึ้นให้ดู ก็เห็นไหมครับ ผมจะเข้าในจังหวะที่กราฟเนี่ยมันย่อลงมา แล้วก็ผมก็กดขึ้นนะครับ มันจะทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการเทรดแบบกราฟ 5 วินาทีนะครับ ซึ่งมันมีความไวมากนะครับทุกคน ทุกคนเนี่ยต้องเทรดอย่างมีสตินะครับ เพราะว่ามันไว แล้วก็ทำให้เราได้กำไรไว แล้วก็ขาดทุนไวด้วยนะครับ เราเนี่ยการเทรดเนี่ยควรจะมีการ stop loss นะครับ ว่าเราเนี่ยตั้งเป้าเนี่ยฉันเสียได้เท่าไหร่ในวันนี้นะครับ เพราะว่าการที่เพื่อนๆมาใช้เทคนิคนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ชนะตลอดทุกเวลาทุกวันนะครับ มันก็จะมีช่วงวันบางวันมันก็เทคนิคนี้มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ บางช่วงเวลาก็ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วแต่ช่วงด้วย อันนี้ผมมาเทรดช่วงประมาณ1ทุ่มกว่าๆนะครับ1ทุ่มกว่าๆช่วงที่ผมเทรดเนี่ยมันก็จะมีข่าวออกด้วยกราฟไหลแรงด้วยนะครับ มันก็ทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ช่วงเวลาด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆมาเข้าเทรดกันเนี่ย ก็ควรที่จะมี stop loss เนาะ SL ว่าฉันตั้งเป้าว่าฉันเสียได้เท่านี้นะครับสำหรับเทคนิคนี้ แล้วก็ควรพักในวันนั้นนะครับ แล้วก็ไว้ไปหาจังหวะในการเข้าใหม่วันถัดไปหรือสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ให้ใช้บัญชีทดลองในการฝึกฝนให้ชำนาญก่อนที่จะลงเงินจริงนะ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถกดลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังเทรดไม่เก่งนะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มนะครับ ก็จะมีนักเทรดหลายๆคนนะครับ ที่เป็นมือใหม่และมือเก่านะครับ ที่เทรดด้วยกันในกลุ่ม ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มได้ ปรึกษาเพื่อนๆในกลุ่มได้เลยนะครับ มีลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ